สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปจอดรถกันอีกแล้วนะครับ <laughs> จอดรถกันที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเป็นการ พาไปจอดรถเอ่อเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับเอ่อรถยนต์ผมไม่เคยเข้าไปจอดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำธุระกันในโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็เป็นเทปการบันทึกภาพของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรากำลังเดินทางนะครับจากด้านหน้าเรานะครับจะเป็นสี่แยกตึกชัยนะครับเรา กำลังจะ เดินทางเข้าไปทางด้านตรงนะครับตรงหน้าเรานี่จะไปทางอนุสาวรีย์นะครับแล้วก็ ด้านด้านซ้ายมือเราเนี่ยครับก็จะวิ่งไปทางด้านถนนพระรามหกนะครับเห็นป้ายโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับก็เราไม่ได้ไปแวะโรงพยาบาลวิชัยยุทธอะไรแล้วก็เขาก็ไม่ได้ให้เรามาโฆษณาอะไรกันนะครับเดี๋ยว เราจะไปจอดรถกันที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับอันนี้เทปอันนี้ผมอาจจะไม่ได้กอเร็วมากนะครับเพราะว่า มัน ต้องใช้การอธิบายนะครับแล้วก็ยดย่นระยะทางมาให้พอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวแยกตึกชัยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู จุดเข้าครับของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเขามีการปิดประตูนะครับ ทางเข้านะครับรถนะครับก็ รถยนต์รถจักรรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับก็เข้า ที่ประตูเดียวกันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับไป เอ่อเข้าทางด้านประตู ด้านหน้าเลยครับตรงใกล้ๆกับ เอ่อเขาเรียกอะไรคณะสาธารณสุขนะครับอยู่ทางขวามือแล้วครับก็ เลยสะพานลอยไป นิดนึงนะครับเลยสะพานลอยเราไปนิดนึงเนี่ยตรงด้านซ้ายมือเรานะครับตรงนี้ที่เห็นรถสีขาวๆวิ่งออกมานะครับจะเป็นทางออกนะครับของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาออกกันตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับลืมบอกไปนิดนึงนะครับให้ดู จุดจอดรถสองจุดนะครับในโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็เดี๋ยวจุดแรกเราจะพาไปจอดนะครับแต่จุดที่สองผมจะพาไปแค่ผ่านนะครับก็เดี๋ยวขาขาออกตรงจุดเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่รถคันสีขาวเมื่อกี้ออกมานะครับก็คือเดี๋ยวเราจะผ่านมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาจอดกันตรงไหนนะครับมีทั้งหมดสองจุดนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรขับแล้วมันวนหาที่จอดไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะเอ่อเขาเรียกเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูเหมือนกันนะครับว่ามีรถกอล์ฟนะครับในโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเขาเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็เข้าไปตรงตรงเชิงเอ่อเขาเรียกอะไรเหล็กสังกะสีได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูครับก็ไม่รู้จะเห็นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะบอกจุดสังเกตนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับทางเข้านะครับเราเข้าไปเลยครับ ด้านขวาของเรานะครับก็คือเป็นจุด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นตึกอาคารมันก็เป็น emergency นะครับก็มาบ่อยก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมาซื้อยาซื้ออะไรแถวนี้ครับด้านซ้ายมือที่เป็นที่แท็กซี่กำลังขึ้นไปเนี่ยครับก็คือเป็นจุดรับส่งรถของ เอ่อรถยนต์นะครับเอ่อจักรยานยนต์ขึ้นไม่ได้นะครับปิดป้ายไม่ให้ขึ้นนะครับก็ขึ้นไม่ได้นะครับก็เดี๋ยว เอ่ เราจะไปจอดรถกันข้างในครับเราก็ขับตรงยาวเข้าไปเลยครับตรงแถวแถวนี้นะครับคือเราจอดไม่ได้เลยนะครับ ก็ จอดแล้วอาจจะโดนล็อกล้อนะครับก็เดี๋ยวเราพาไปจอดจุดที่ถูกต้องครับเดี๋ยวผมชี้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าตรงไหนจอดไม่ได้นะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยคือผมก็เคยไปจอดครับแต่ไม่แต่โชคดีนะครับโชคดีเราอาศัยโชคกันนะครับว่า เอ่อถ้าจะจอดไม่นานอาจจะไม่โดนนะฮะแต่ว่าก็ไม่รู้นะฮะเราไม่เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ <laughs> ก็ ลองดูครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะเสี่ยงก็ไปจอดที่ถูกที่จุดถูกจุดนะครับก็ก็ก็จะไม่โดนล็อกล้อนะครับมาตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาไปเลยนะครับท่านจะเห็นขวามือใต้กระไดตรงนี้นะครับนะครับตรงนี้นะครับที่มีเหล็กรั้วเนี่ยครับตรงนี้นะครับไอ้รั้วเหลืองๆเนี่ยจอดไม่ได้นะครับห้ามจอดนะครับล็อกโดนล็อกนะครับส่วนข้างๆนี่ครับ ที่เห็นพี่มอเตอร์ไซค์จอดกันเป็นแถบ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 นี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าจอดแล้วจะโดนล็อกหรือไม่โดนล็อกไม่แน่ใจนะครับไปวัดดวงกันเราเองนะเดี๋ยวเราไปด้านซ้ายครับไปจุดจอดรถที่มันเขาให้จอดนะครับก็พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราก็จะเลี้ยวขวาทันทีเลยนะครับเนี่ยตรง สี่แยกด้านขวาเราเนี่ยครับปุ๊บตอนที่พี่คันขาวที่ออกมาครับเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับปุ๊บ พอถึงปุ๊บก็จะเห็นจุดจอดรถผมคิดว่าอาคารจอดรถใหญ่ก็น่าจะอยู่ด้านในเนี่ยรถกอล์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีรถกอล์ฟคันหนึ่งออกออกมานะครับตอนที่เราออกมาแล้วเนี่ยแต่ผมผมคิดว่าจุดจอดรถนะครับเอ่อยนต์ส่วนบุคคลก็ได้อยู่ด้าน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 ขวามือนี้หรือเปล่าครับแต่จุดจอดรถมอเตอร์ไซค์คือเวิร์กนี้ครับแล้วก็เวิร์กเอ่อใกล้ๆกันด้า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 นขวามือนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราออกมานะครับปุ๊บนะฮะ นะเดี๋ยวพี่รถกอล์ฟนะครับเดี๋ยวเราตามพี่รถกอล์ฟไป <laughs> ก็เวลาออกมาครับเราจะเลี้ยวซ้ายไม่ได้แล้วนะครับเพราะงั้นเราจะต้องเลี้ยวขวาออกถนนตรงที่เมื่อกี้ทางออกมาเลยครับ ก็ เราจะไปดูจุดจอดรถของมอเตอร์ไซค์อีกจุดนึงครับเนี่ยครับดูจุดจอดรถตรงมอเตอร์ไซค์จุดนึงรถกอล์ฟนะครับสังเกตรถกอล์ฟก่อนนะครับเดี๋ยวรถกอล์ฟเขาจะเลี้ยวซ้ายนะครับเขาจะเลี้ยวซ้ายตรงประมาณเพิงสังกะสีนะครับเดี๋ยวนะ เอ่อเพิงสังกะสีข้างหน้าตรงแถวแถวเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยครับตรงเพิงสังกะสีไม่ใช่อันนี้อัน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 ถัดไปนิดนึงนะครับอันถัดไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนแรกผมว่าผมจะผมผมว่าผมจะแซงเขาอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ตัดสินใจไม่แซงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งใจให้เพื่อนๆดูนะว่ารถกอล์ฟเขาเลี้ยวซ้ายต้นตรงไหนครับเพราะ เพราะเพราะเขาเพราะว่าเขาเข้าไปอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาก็เลยบอกทางเราไปเนี่ยฮะ ปึ๊บนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับตรงตรงตรงลานเนี่ยครับเนี่ยไม่ใช่สังกะสีเนี่ยครับหม้อแปลงเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับเรามันเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้นะครับเขาเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้แล้วก็จะไปทะลุไอ้ทางที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับส่วนจุดจอดรถอีกจุดหนึ่งของมอเตอร์ไซค์ก็คือตรงนี้ครับให้เข้าตรงรั้วแดงนี้เข้าไปเลยนะครับอย่าจอดข้างนอกนะจอดข้างนอกโดนล็อกนะให้ไปจอดข้างในเวิร์กเนี่ยจอดในเวิร์กนี้เท่านั้นนะฮะถึงจะไม่โดนล็อกนะครับส่วนประตูด้านนี้คือประตูที่เมื่อกี้เราผ่านมาสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะก็อาจจะต้องออกไปแล้วบนบนข้างนอกนะฮะส่วนส่วนถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่ามันเข้าตรงนั้นได้นะครับก็ไปเข้าตรงนั้นนะส่วนผมยังไม่เคยลองว่าเข้าตรงนั้นได้จริงหรือเปล่าแต่น่าจะได้เพราะว่าเราเห็นรถเห็นรถกอล์ฟนั้นเข้าไปเหมือนกันครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอเควันนี้ก็พามาจอดรถที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม